นะคะ ประพันธ์อะไหล่เครื่องมือช่างฮาร์ดแวร์นะคะ เราเป็นตัวแทนจำหน่ายเครื่องยนต์และอะไหล่แท้ Honda มานานกว่า สิบห้า ปี วันนี้แนนมีเชือกสตาร์ทของเครื่องยนต์ Honda นะคะ มาแนะนำให้เพื่อนๆได้ดูกัน ก็คือถ้าใครซื้อเครื่อง Honda ไปแล้ว ใช้ไปนานๆเนี่ย ก็คือเป็นธรรมดาที่เชือกสตาร์ทจะต้องขาดถูกไหมคะ อันนี้แนนก็มีอะไหล่ให้ให้เพื่อนๆซื้อไปเปลี่ยนนะ ก็คือจะเป็นเชือกสตาร์ทที่เป็นของแท้เหมือนกับที่ติดมากับเครื่องเลยนะคะ เราก็จะแบ่งเชือกสตาร์ทได้เป็นตามรุ่นของเครื่องยนต์เนาะ มันก็จะมีเชือกสตาร์ทรุ่นสำหรับเครื่องยนต์เล็กก็อย่างเช่น จี เอ็กซ์ หนึ่งสองศูนย์ จี เอ็กซ์ หนึ่งหกศูนย์ แล้วก็ จี เอ็กซ์ สองร้อย ซึ่งจะเป็นเชือกสตาร์ทแบบนี้ค่ะ ลักษณะก็จะเป็นเส้นสีขาวนิ่มๆแบบนี้นะคะ อันนี้ความโตของเส้น สี่จุดห้า มิลลิเมตรนะคะ มันก็ดูแบบไม่ค่อยอ้วนมาก ถ้าเป็นรุ่นใหญ่กว่านี้มันก็จะเส้นจะอ้วนกว่านี้นิดนึง อันนี้ความยาวนะคะหนึ่งเมตรสี่สิบเซนติหนึ่งเมตรสี่สิบเซนติเมตรนะคะ ก็คือเมตรสี่สิบ เป็นไซส์ที่พอดีสำหรับ Recoil Start ของ Honda เลยนะคะ หรือว่าถ้าเพื่อนๆใช้เครื่องยนต์ยี่ห้ออื่นใช้เชือกสตาร์ท Honda ก็ได้เหมือนกัน อันนี้ราคาเส้นละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ อันนี้ก็จะเป็น เป็นซองของผลิตภัณฑ์ อ่า อันนี้ถ้าซื้อของแล้วได้ซองแบบนี้ไปก็คือจะเป็นของแท้แน่นอนนะคะ ต่อไปก็จะเป็นของรุ่นที่ใหญ่ขึ้นมา ก็คือจะเป็นของรุ่น จี เอ็กซ์ สองเจ็ดศูนย์ แล้วก็ จี เอ็กซ์ สามเก้าศูนย์ นะคะ เป็นเชือกสีขาวเหมือนกัน แต่ว่าเส้นจะโตกว่า นี่เห็นไหม ถ้าเอามาเทียบ อัน อันข้างหน้านี้ก็จะเป็นของ จี เอ็กซ์ สองเจ็ดศูนย์ กับ สามเก้าศูนย์ นะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นของรุ่นเล็ก เห็นไหม เส้นมันจะไม่เท่ากันอยู่ อันนี้ก็จะเส้นอ้วนกว่า ความยาวของเส้น หนึ่งจุดห้าศูนย์ เมตร หรือว่าเมตรห้าสิบ อ่า เมตรครึ่งนะคะ ถ้าเป็นของรุ่นใหญ่ อันนี้ก็เป็นความยาวแล้วก็เป็นไซส์ที่ทาง Honda เขาคิดมาแล้วว่าเหมาะสมสำหรับรุ่นนี้นะคะ แล้วก็มันก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งจะเป็นแบบนี้ค่ะ เชือกสตาร์ทของ จี เอ็กซ์ สามเก้าศูนย์ รุ่นเมกานะคะ อันนี้เส้นลักษณะเขาจะเป็นสีขาวดำ แล้วก็เส้นเนี่ยจะแน่นกว่า จะแน่นกว่า อันถ้าแบบรุ่นสีขาวเนี่ยเส้นมันจะนิ่ม นิ่มนะคะ นิ่ม แต่อันนี้จะแน่น อ่า แน่นแล้วก็เหนียวด้วย สวยด้วยนะ ของจริงคือสวย อันนี้ของ เอ่อ ถ้า ถ้าเป็นบอกให้ตรงรุ่นเนี่ย มันคือเชือกสตาร์ทของ จี เอ็กซ์ สามเก้าศูนย์ รุ่นเมกานะคะ รุ่นตัวท็อปเนี่ยแหละ เออ เขาก็จะได้เชือกเส้นนี้ไป แต่ว่าก็เอาไปใช้กับรุ่นอื่นๆก็ได้เหมือนกันนะ มันก็ เออ เป็นขนาดที่เหมาะสมนะคะ เป็นขนาดที่พอดีสำหรับ เก้าแรง สิบสามแรง สิบห้าแรงนะคะ ความยาวเมตรห้าสิบ ความโตของเส้นอ่ะ ศูนย์จุดห้า เซนติเมตร ก็คือครึ่งเซนนะคะ เอ่อ สีขาวดำเนี่ยราคาเส้นละ สองร้อยห้าสิบ บาท ถ้าใครสนใจสั่งซื้อก็ติดต่อมาได้ที่ร้านประพันธ์อะไหล่นะคะ ส่วนเส้นนี้สีขาว สีขาวรุ่นธรรมดาของ เก้า แรง สิบสาม แรง สิบห้า แรง อันนี้เส้นละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ส่วนของรุ่นเล็ก รุ่นเล็กอันนี้ ห้า แรง หก แรง สี่ แรงนะคะ หรือว่าเป็นแบบเครื่องสูบน้ำก็ได้ เครื่องสูบน้ำ ดับเบิลยู บี สองศูนย์ ดับเบิลยู บี สามศูนย์ ก็ใช้ตัวนี้นะคะ อันนี้ราคาเส้นละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทค่ะ ถ้าใครสนใจสั่งซื้อก็ติดต่อมาได้ที่ร้านนะคะ เอ่อ เบอร์โทรร้าน ศูนย์ เจ็ด หก สี่ สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง เจ็ด แล้วก็ ศูนย์ เจ็ด หก สี่ สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด นะคะ แล้วก็ถ้าติดต่อมาทางไลน์ก็เป็น S I P P P A R T นะคะ อ่านว่า พี พี Part นะคะ ก็แอดไลน์กันเข้ามาได้ สามารถสั่งซื้อได้ส่งทั่วประเทศนะคะ แล้วก็เก็บปลายทางได้ด้วยนะคะ ก็วันนี้บ๊ายบายก่อน เดี๋ยวมีถ้าใครอยากให้ present สินค้าตัวไหน หรือว่าอะไหล่แท้ Honda ชิ้นไหนก็สามารถแจ้งมาได้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ